ครับก็ อี พี สองนะครับนะครับ หลังจาก อี พี แรกเมื่อกี้ เราทำทอดแหนมไปแล้วนะครับเราก็จะมาต่อ อี พี สองนะครับพบกับผมอีกแล้วรังสรรค์เมนูกินง่ายอยู่ง่ายบายทิดโยนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับตั้งกระทะใหม่นะครับเทน้ำมันออกเราก็จะใส่กระเทียมลงไป โมเตโมลืมเปิดสวิตช์มันเลยไม่ร้อนนะครับนะรอสักครู่รอสักครู่กำลังร้อนครับกำลังร้อน นะ อ๋อเราใส่กระเทียมลงไปนะครับ มีไก่หน่อยนะครับเนาะอันนี้เมนูง่ายๆนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ เราก็จะคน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 ผัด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 น้ำมัน ก่อนนะครับ ก็เมนูนี้ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นอันนี้ ครับ ก็จะเสริมด้วย ครับ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองเริ่มหอมนะครับ นี่ครับ เอาไข่ลงไปนะครับ ครับ ก็จะผัดคนๆนิดๆนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่อไปของผมก็คือนี่อีกนะครับเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ซื้อมาสองห่อนะครับไม่หมดวันนี้เราก็จะ มาทำกินอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็อนุญาตคนๆก่อนนะครับ อืมใส่ลงไปเอาหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่หุงข้าวนะครับเนาะ อืม ทันแล้วนะครับ ติดกระทะอีกแล้วครับติดกระทะอีกแล้วคุณผู้ชมกระทะใหญ่โพดนะครับเนาะ ก็ธรรมดานะครับเนาะชีวิตห้องเช่านะครับ เมื่อวานผัดนานไปหน่อยนะครับเนาะวุ้นเส้นเหมือนจะเปื่อยๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการติดกระทะนะครับวุ้นเส้นจะได้สุกด้วยนะครับใส่น้ำไปหน่อยครับ เราก็จะการคนๆต่อนะครับ นี่ใช้ไฟเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ ครับ ต้องหาตัวช่วยมาช่วยคนนะครับเนาะ ครับ ไอ้ นี่คือการเสียเวลาเราก็จะปรุงรสไปเลยนะครับเนาะ ใส่นี่ครับ ง่ายๆครับมีแค่นี้เองนะครับเนาะใส่ซีอิ๊วกับซีอิ๊วขาวลงไป ใส่รสดีลงไปหน่อยนึงครับ ความนัวนะครับ ผมได้ยินเสียงกระทะดังเก็บเก็บเก็บแห้งนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ ครับคนคนคนเลเขาหน่อยนะครับ ครับเส้นเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มใสนะครับเริ่มใสนะเส้น ครับ ปรุงแค่นี้นะครับเพราะเราจะกินกับ สิ่งที่เราเมนูแรกที่เราทำไปนะครับ ครับเอาละครับทุกคนมากนะครับเนาะเละนะครับเมื่อวานเส้นขาดนะครับเละนะครับเพราะเราคนนานขึ้น นะครับ คุยเมาไหลอย่าให้ผมลืมปรุงเลยนะผมเป็นน้อง อืมเริ่มสุกแล้วครับ หน้าตาเริ่มน่ารับประทานไหมคุณผู้ชมผมเป็นน้องนี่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  นี่มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับ เป็นไงครับหน้าตาเริ่มน่ารับประทานหรือยัง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ บายทิปโยนะครับเนาะ สื่อจนเซ่ คุณบาคุณหมอคุณหล่อด้วย ครับ ผมว่าเขาสุกเริ่มได้แล้วนะครับนะ ก็จะเพิ่มสีสันให้เขาออกสีเข้มๆมานิดนึงด้วยการเติมซอสหวานหรือซีอิ๊วดำลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะการคุเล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 เข้าไป คุกคุกเข้าเข้าใส่สายโยกโยกลงไปนะครับ นี่ โอ้โห ว้าวไรใหญ่ให้นะครับเชฟกระทะดำลงมือเองนะครับจะควงกระทะโทษ วิ่งวิ่งวิ่ง ได้ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ติดสายไฟนะครับอย่าอันตรายนะครับเนาะ แข็งทื่อตรงนี้อยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเห็นนะครับ เราเล่นกับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ไก่แห้งแล้วครับไก่แห้งแล้วคุณผู้ชมผมน้อง ครับคุณผู้ชมแล้วเราก็เสร็จนะครับเสร็จแล้วเราจะการนี่นะครับเราก็จะการตัก ใส่ถาดกันไปเลยคุณผู้ชม นี่ครับ ครับ ได้แล้วก็เสร็จนะครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้มาครับเราก็จะไปจัดช่วยจัดการถวาย พระพุทธ ครูบาอาจารย์เรา กินก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับจัดเอ่ยออกมาหน้าตาก็น่ารับประทานนะครับนี่ กลมหวานเหมือนเดิมนะครับละมุดอินเดีย มีเสียมน้ำพริกกะปินะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับมีน้ำสมุนไพรต้มนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ นะครับ คุณผู้ชมให้ผมกี่คะแนนดีนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยนะครับเพิ่มขวัญและกำลังใจกับผมทิดโยนเซียนเซียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะครับนี่นี่นี่มีไหมครับมีกระเทียมโทนดองด้วยนะครับ อร่อยอร่อยนะครับอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ถวาย พระพุทธ ก่อนนะครับบอกครูบาอาจารย์ครูนะครับพบกับผม อี พี หน้าอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาซอยๆกัน อร่อยๆแซ่บๆนัวๆอย่ามากินโชว์นะครับคลิปนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย